สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านเลยค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้เราก็มาเล่น Pick A Card เช่นเคยนะคะ ใบเตยมาในหัวข้อนี้เลย กระแสบุญของคุณกำลังส่งผลต่อคุณในเรื่องใดในชีวิตนะคะ กระแสบุญของคุณกำลังส่งผลต่อเรื่องใดในชีวิต ก็คลิปนี้ใบเตยไม่ได้จะมาทำนายอนาคตนะคะ แต่จะมาชวนให้เพื่อนๆฟังเสียงของบุญที่เราได้สั่งสมเอาไว้ เพราะบางครั้งเราอาจไม่เห็นเลยว่าเราทำดีมามากแค่ไหน แต่พลังงานบุญที่เราสร้างไว้ไม่เคยหายไปไหนค่ะ มันแค่รอเวลาที่เหมาะสมจะตอบแทนเราอย่างเงียบงามนะคะ วันนี้นะคะลองถามใจตัวเองดูนะคะว่ากระแสบุญที่เราสร้างไว้ตอนนี้กำลังส่งผลเรื่องใดในชีวิตของเรานะคะ วิธีเลือกกองไพ่นะ หายใจลึกๆ หลับตาแล้วตั้งใจถามในใจนะคะ บุญที่ฉันทำไว้จะส่งผลเรื่องอะไร แล้วเลือกสิ่งที่คุณรู้สึกเชื่อมโยงมากที่สุดนะคะ กองที่หนึ่งเทวดา กองที่สองเส้นทางแห่งโชคชะตา กองที่สามได้รับส่วนบุญ หนึ่งรูปเท่านั้นนะคะที่จะตอบคำถามนี้ได้ ถ้าคุณได้กองไพ่แล้ว เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ คุณเลือกรูปเทวดานะคะ โอ้ Tower The Moon อูเดทแรงมากกองหนึ่ง แรงมาก โอ้โห อ่ะ มาดูกันค่ะ กองหนึ่งตกใจแล้วนะเนี่ยเห็นไพ่แบบเนี้ย กระแสบุญจะส่งผลในเรื่องของโอกาสและการเปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ บุญที่คุณทำไว้เกี่ยวกับการให้อิสระผู้อื่น การปล่อยวางอย่างไม่อาฆาต เคยเสียสละ เคยให้อภัยแม้ไม่ได้รับคำขอโทษ หรือปล่อยคนบางคนให้ไปตามทางของเขาอย่างมีเมตตา ตอนนี้จักรวาลกำลังคืนพลังใหม่ให้คุณผ่านโอกาส อาจจะเป็นงานใหม่ รายได้เพิ่ม หรือชื่อเสียงที่มาแบบไม่คาดคิด เพราะมันมี Tower ขึ้นมาเนาะ มาแบบฉับพลันทันใจนะคะ กรรมใดไม่ส่งผลทันที จะส่งผลแน่ในเวลาที่เหมาะสมค่ะ และนี่คือเวลาที่เหมาะสมของคุณนะคะ บุญจะไม่ช้า ถ้าใจเราพร้อมรับค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าโชคดีในเรื่องที่ไม่ได้พยายามมาก มีคนมองเห็นในความสามารถของคุณ คุณจะได้โอกาสที่เคยถูกปฏิเสธมาก่อนค่ะ คุณจะหลุดพ้นจากเงามืดในใจนะคะ แม้สิ่งที่คุณมองไม่เห็นเป็นพลังงานลึกลับบางอย่าง เขาก็ได้รับกระแสบุญของคุณนะคะ อันนี้เป็น energy ของคนที่ล่วงลับไปแล้ว วิญญาณ สัมภเวสีผีไม่มีญาติ ต่างก็ได้รับกระแสแห่งบุญของคุณ รวมทั้งเทพเทวดาด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูต่อนะคะ กระแสบุญที่คุณได้สะสมมา จะสะเหมือนจะแสดงผลนะ ให้คุณเนี่ยได้โอกาสและปลดล็อกศักยภาพนะคะ มันเป็นเหมือนกุญแจที่ทรงพลังที่เราจะไปไขประตู เผยความลับเข้าถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆ บุญของคุณกำลังเปิดโอกาสใหม่ๆให้คุณ ได้แก้ปัญหาที่มันค้างคามานาน อะไรที่มันคลุมเครือจะชัดเจนเนี่ยไพ่ของความคลุมเครือนะ คุณจะมีวิธีการแก้ไขหรือเจอหนทางปรากฏขึ้น คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์และพรค่ะ นะคะ นี่นะ ความดีที่คุณทำมา จะได้รับเป็นเหมือนความเจริญรุ่งเรือง ความรู้สึกเติมเต็ม สิ่งเหล่านี้มันมาในรูปแบบที่อาจจะไม่ได้เป็นวัตถุ อารมณ์ หรือจิตวิญญาณ แต่มันมาในแง่ของสุขภาพที่ดี ความเป็นอยู่ที่ดี เป็นการเติบโตทางจิตวิญญาณ เป็นความสงบภายใน เพราะการปรากฏตัวของเทวดาพร้อมดอกไม้ที่เบ่งบาน แล้วก็มีดอกบัวที่ผุดขึ้นมาเนี่ย มันชี้ไปที่การยกระดับจิตวิญญาณ ความสงบจากภายใน ความรู้สึกกลมกลืนนะคะ บุญของคุณจะช่วยส่งเสริมให้จิตใจของคุณสงบ มีความคิดในเชิงบวก เชื่อมโยงกับตัวตนทางจิตวิญญาณได้ลึกซึ้ง ได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้รับความคุ้มครอง จากสวรรค์ จากเบื้องบน นะคะ บุญของคุณเป็นเกราะป้องกันนะ คุณถูกห้อมล้อมด้วยแสงแห่งบุญ แล้วดอกไม้มันเป็นสัญลักษณ์ของความเฟื่องฟูรุ่งเรืองชีวิตใหม่ คุณจะได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่น่ารื่นรมและสวยงาม นะ นี่คือสิ่งที่ใบเตยเห็นทั้งหมดนะคะ ในไพ่ชุดนี้ ถ้าคุณเลือกกองหนึ่งแล้วเห็นไพ่แรงๆแบบนี้คุณไม่ต้องตกใจค่ะ วันนี้พิมพ์รับคำทำนายนี้ด้วยการพิมพ์สองสามสองสามนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ สวัสดีกองสองนะคะ กองสองพร้อมหรือยังคะ กระแสบุญของเราที่เราทำเอาไว้เนี่ยนะคะ จะส่งผลเรื่องใดในชีวิตของเรา คุณเลือกหมายเลขสิบ เส้นทางแห่งโชคชะตานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เปิดแค่สามใบเองนะ แป๊บๆนะคะ โอ้ คุณทำบุญอย่างต่อเนื่องเนืองนองเลยค่ะ อู้ ดีมาก ดีที่สุดค่ะกองนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ไปเตยว่าพลังงานกองสองดูแบบ ดูร่มรื่น ดูสงบ ดูสบายใจเนาะ กระแสบุญ จะส่งผลในเรื่องของครอบครัว ความรัก ความสัมพันธ์ที่มั่นคง บุญของคุณมาจากความอดทน การดูแลผู้อื่นแบบไม่มีเงื่อนไข คุณอาจจะเคยเป็นคนที่ให้ก่อนเสมอเนี่ย เนี่ย เนี่ย ให้ก่อนเสมอ ช่วยเหลือครอบครัว เป็นผู้เสียสละแบบเงียบๆ ตอนนี้จักรวาลกำลังเตรียมคืนความรัก ความมั่นคง แล้วก็คนที่เข้าใจมาให้คุณนะคะ คุณจะได้เจอคู่กรรมดี เพื่อนแท้ที่จะช่วย เติมเต็มหัวใจในแบบที่คุณอาจจะไม่เคยได้รับมาก่อน ผู้ที่รักษาศีลย่อมมีปัญญา มีเมตตา ได้อานิสงส์แห่งความสงบ ความรักดีๆ มักจะเกิดกับใจที่ไม่เคยตั้งเงื่อนไข คุณอาจจะสังเกตว่าความสัมพันธ์รอบตัวเริ่มเบาสบาย คนในบ้านมีพลังงานบวกๆ ข่าวดีเกี่ยวกับความรักความมั่นคงทางใจมันเริ่มก่อตัวอย่างชัดเจน กระแสแห่งบุญ จะส่งผลในเรื่องของ การที่คุณได้ตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะ มันเป็นการเผชิญหน้าในทางแยกของชีวิตเราเนาะ กระแสแห่งบุญของคุณ กำลังช่วยให้คุณมีสติ มีความสงบ มีความมั่นคงทางจิตใจ ได้รับ เหมือนเราได้รับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใด คุณจะมีสติ มีความมั่นคงและมีความสงบ นะคะ ที่สำคัญ คุณจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ช้างเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคลาภบางท่านมีโชคมีลาภด้วยเด้อ นะ ช้างเนี่ยนะคะเป็นเหมือนผู้ใหญ่เป็นเหมือนอำนาจเป็นผู้ที่มีบารมีเข้ามาเป็นผู้อุปถัมภ์มาช่วยเหลือคุณในเส้นทางชีวิตของคุณ บุญกำลังจะนำพาให้คุณได้พบเจอได้รับการสนับสนุนจากพลังที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ การอธิษฐานนะคะ กระแสบุญของคุณเนี่ยมันเหมือนได้เสริมสร้างความอดทนความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นภายในเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและเดินหน้าบนเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้ได้ เส้นทางแห่งโชคชะตาบ่งบอกว่า คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญนะคะและคุณอยู่ในเส้นทางที่แท้จริงของคุณค่ะบุญของคุณกำลังช่วยปูทางและนำทางให้คุณเนี่ยไปในทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสมที่สุดในชีวิตคุณค่ะกระแสบุญของคุณกำลังส่งผลให้คุณเนี่ยอยู่ในเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับการตัดสินใจและคุณจะผ่านอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ไปได้ค่ะด้วยบุญที่คุณสั่งสมมาจะทำให้คุณแข็งแกร่งมีสติปัญญาได้รับความคุ้มครองได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีบารมีกำลังคุ้มครองคุณและช่วยให้คุณสามารถก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างมั่นคงนำไปสู่เส้นทางที่ถูกกำหนดไว้ซึ่งมันเป็นสิ่งดีๆนั่นเองค่ะ โหฟังแล้วขนลุกมากเลยกองสอง ถ้าคุณเลือกกองนี้พิมพ์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะใต้คลิปนี้นะขอให้คุณโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีกองสามนะคะคุณได้ไพ่หมายเลขสิบสามคือการได้รับส่วนบุญนะคะเรามาดูกันค่ะ กระแสบุญของเราเนาะ จะส่งผลในด้านไหนของชีวิตเรานะคะ มาถึงกองสามแล้วนะกระแสบุญจะส่งผลในเรื่องไหนคะ กองสามอู้สิบเหรียญเลิศมากสี่ถ้วย โอ้เลิศสุดนะคะปังสุด ส่งผลให้คุณเป็นยังไงด้านการเงินชัดเจนเลยค่ะ กระแสบุญจะส่งผลในเรื่องของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณการฟื้นฟูใจความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต บุญของคุณมาจากการที่คุณอดทนกับความเจ็บปวด บางครั้งคุณอาจจะเงียบแล้วก็อยู่คนเดียวแต่ยังอธิษฐานให้คนอื่นมีความสุขหรือยังให้แสงแม้วันที่ใจเรามืดนะคะจักรวาลเห็นคุณเสมอค่ะแม้คุณจะไม่บอกใคร ตอนนี้คุณเริ่มจะรู้สึกว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้น พลังบุญจะดึงคุณเข้าสู่การเยียวยา คุณจะเป็นเหมือนครูทางใจ มีโอกาสฟื้นฟูชีวิตใหม่ ผู้ที่เข้าใจทุกอย่างแจ่มแจ้ง คือคนที่ใกล้นิพพานค่ะ คุณอาจจะยังไม่รู้ แต่ใจของคุณกำลังเบาขึ้นในทุกๆวัน บุญนี้จะค่อยๆปลดล็อกคุณจากความเจ็บแบบที่คุณไม่รู้ตัว คุณจะสังเกตได้ว่าคุณเริ่มนอนหลับดีขึ้น ได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ เจอคนที่พูดคำบางคำแล้วทำให้ใจของคุณสงบลง และไพ่หมายเลขสิบสาม การได้รับส่วนบุญนะคะ กระแสบุญของคุณกำลังส่งผลในเรื่องต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ คือไม่ว่าเราจะช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องของการให้ทาน การกระทำความดีต่างๆ ทุกคุณงามความดีที่คุณทำเนี่ยส่งกลับมาให้คุณหมดเลย มันมาในรูปแบบของโชคลาภ ความสำเร็จ ความ เอ่อ การสนับสนุน ความสุขใจ ใบเตยทำคลิปช่วงเที่ยงคืน ใบเตยจะพูดเหนื่อยๆนิดนึง ใบเตยต้องขอโทษด้วยนะคะ การอุทิศบุญเนี่ยมันเชื่อมโยงกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว คุณกำลังได้รับบุญจากบรรพบุรุษ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ส่งผลดีต่อชีวิตของคุณในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ความสงบของคุณกำลังจะเกิดขึ้น กระแสบุญของคุณกำลังจะช่วยให้จิตใจของคุณสงบ ปลอดโปร่ง เบาสบาย หลุดพ้นจากความกังวลต่างๆ แล้วคุณได้รับความคุ้มครองจากเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บุญของคุณกำลังดึงดูดพลังงานที่ดี สิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อกำลังจะเข้ามาเกื้อกูลชีวิตของคุณ ความเจริญงอกงามความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะ การรินน้ำสู่พื้นดินเนี่ยนะคะ บุญของคุณกำลังส่งผลให้ชีวิตของคุณมีความอุดมสมบูรณ์ มีความเจริญก้าวหน้า เติบโตแบบยั่งยืน กระแสแห่งบุญจะมาในรูปแบบของโชคลาภ ความสุขสงบทางใจ การได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเจริญงอกงามในชีวิต สัญญาณที่ดีนะคะ การทำดีไม่สูญเปล่า ส่งผลให้คุณเนี่ยดีขึ้นแบบฉับพลันทันใจเลยค่ะ นะ ไม่ว่าบุญของคุณจะมาจากการให้ การอภัย การอยู่เงียบๆ ขอให้คุณได้รู้ไว้นะคะว่าจักรวาลไม่เคยลืม บางครั้งบุญก็ไม่ได้มาเป็นสิ่งของ แต่มาเป็นความเบาในใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเดิมอีกแล้ว ขอให้กระแสแห่งบุญของคุณนำพาแสงที่พอดี ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องอธิบาย โอกาสที่คุณสมควรได้รับเสมอ ขอบคุณที่คุณฟังเสียงของใบเตยนะคะ แล้วก็พบกับใบเตยใหม่ใน Pick A Card ตอนต่อไปนะคะ ฟังถึงตรงนี้แล้วพิมพ์ สิบสาม สิบสาม รับคำทำนายดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ